เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนจึงเลยทำบุญอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆอยู่เป็นนิจ เพราะรู้ถึงซึ่งชีวิต ของเราทุกคนเกิดมาสู่โลกมนุษย์ ก็ไม่ได้เอาอะไรมา นิดเดียวก็ไม่ได้เอามา หน่อยเดียวก็ไม่ได้เอามา ถ้าสมมติว่ามาจากสวรรค์ก็ไม่ได้เอาสมบัติจากสวรรค์มาด้วย ถ้าจากมนุษย์มามนุษย์ก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วย จากพรหมโลกมามนุษย์ ก็ไม่เอาอะไรมาด้วย อาศัยบุญอย่างเดียว เพราะฉะนั้นบุญนั่นจึงเป็นเรื่องใหญ่พุทธเจ้าพุทธตรัสไว้แสดงไว้ แม้เราจะไปสู่ ภพหน้า เราจะไปสู่ภพหน้า สมบัติทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้นะ ทรัพย์ทั้งหมด จะเป็นร่างกายของเราก็ดี จะเป็นเงินเป็นทองก็ดีจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นไร่เป็นนา ก็ตามเป็นต้น ทั้งหมดนั้นเป็นสมบัติของโลกมนุษย์ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งเอาติดตัวไปได้ เอาไปบ่ได้จักอัน จังว่าเฮาคิดเบิ่งโบราณบัณฑิต บัณฑิตในการก่อน เพิ่นก็เลยเฮ็ดปริศนาธรรมไว้หลายสิ่งหลายประการ เวลาคนตาย วานเข่าตอกแตก เข่าตอก เข่ามันตอกมันแตกแล้ว <coughs> คือคนตายแล้ว บ่เกิดอีก คนนั่น เห็นบ่ เพิ่นจังวานไปทางหน้า ให้คนผู้อยู่ทางหลังให้เห็น วานทางหลังก็บ่วานในวานทางหน้าเนี่ย วานก่อนพระสงฆ์องค์แน่นจูงซ้ำ หว่านแจกไปแจกไป พระเณรก็ย่างไปนำเบิ่งไปนำ ญาติพี่น้องทั้งหลายก็เบิ่งไปนำ ข้าวตอกแตก คือขัวแล้วมันไฟไหม้แล้ว หว่านลงดินมันก็เกิดบ่ได้ เกิดบ่ได้ นี่เพิ่นหว่านนี่ อุปมาคือกับคนมีเงินมีทองมีหยังต่างๆก็บ่สามารถที่เอาไปได้ คนคือร่างกายเนี่ยความหมายเข้าตอกแตกนี่ บ่ไปเกิดอีก เพราะเป็นสมบัติโลก จังจีนะ โบราณเพิ่นเก่งอีหลีหลวงตาว่า และนอกจากนั้นอีกบัดนี้ นอกจากอันเข้าตอกแตกแล้ว ยังเอาเงินใส่ปากคนอีก นี่แห้งคักอันนี้ แต่ก่อนมันเถียงเอาแต่เงินหมู่ ขอเงินน้ำผู้นั้นผู้นี้ขอน้ำพ่อขอน้ำแม่ขอน้ำพี่ขอน้ำน้อง อันอาศัยปากนี่ละขอนั่น บางเทื่อบ่ได้ก็ให้เอาก็อาศัยปากนี่แหละให้ บ่ให้อีหลีก็เถียงเอากับปานนั้น <coughs> เถียงเอาเงินเถียงเอาทองเถียงเอาไห้เถียงเอาหน้า บัดสุดท้ายบัดนี้ บัดหาตายแล้วบัดนี้ โบราณเพิ่นฉลาดเพิ่นเลยเอาเงินปอนเข้าปากให้ แต่ก่อนมึงเถียงเอาแต่เงินนำกูว่าซั่น เถียงเอาแต่เงินนำผู้นั้นผู้นี้ เอาบัดนี้มึงตายแล้วกูสิเอาให้มึงมึงสิเอาไปได้บ่ว่าซั่น หลวงตาเห็นบางคนเนาะ <coughs> เพิ่นสิเอาเงินเข้าปากมันบ่อ้าที่แล้วเด็กคนตาย เพิ่นเลยบีบ บีบทั้งสองข้างบีบแก้มสองข้างมันอ้าปองจ้องปองขึ้น ปอนปรับใส่ เงิดบ่ ปอนเข้าแล้วบัดนี้ก็สูกค้างขึ้นบัดนี้งับเข้า สูกไว้จนโดนมันงับเอาไว้ เงินเจียก็บ่ใส่เด้ ใบลอยใบหยังก็บ่ใส่ แต่หลวงตาเห็นผู้หนึ่งดอก <coughs> แถวบ้านเฮานี่แหละผู้ใดก็สร้างเถาะ ลูกตายอยู่พูนอยู่ ใกล้ๆเฮานี่แหละ เอาไปเข้าวัดบ่อชะแนงบัด บัดเอาลูกขึ้นไปไว้เมรุ บัดสิเอาลูกเข้าหั่นติแล้ว ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เป็นทุกข์หลายโดยเฉพาะแม่นี่ทุกข์หลายกว่าผู้กว่าพ่อ พ่อเป็นใจหนักใจแน่นจักหน่อย เอาเงินให้ลูกแน่ว่าซั่น ผู้เป็นแม่ว่า หลวงตาก็เบิ่งอยู่หั่นแล้วล่ะ เสียลูกเขาแม่ย้ำใดแม่ใจสิขาดจงถอยไป บัดนี้ผู้เป็นพ่อหลงเงินเหรียญห้าเหรียญสิบมันป้อนใส่ปากลูก ไว้เอาใบเสาใส่มือแม่ อันมัดมือไว้หั่น เอาใบเสาใส่ เอาไปลอยให้ลูกเป็นอย่างเดียวนี้ว่าซั่น บอกผัว ผัวกระโจกกระเป๋าออกมาได้ร้อยหนึ่งกับใส่มือให้ลูก เบิ่งแล้วเป็นตาลูตน ลูตนญาติโยมทั้งหลาย บ่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกันอีหลีโลกมนุษย์เฮา แพงส่ำใดฮอดยาม ก็บ่ได้อยู่ ฮักส่ำใดก็ เวลาตายแล้วแพงส่ำใดฮักส่ำใดก็สร้าง รถหาม หามผู้ตายน่ะเป็นตะเบิงบ่ หลวงตาก็เห็นมาหลายอีหลี ก่อนสิหามเข้าโลงกะ เอาผ้าขาวมาห่อ ห่อแล้วหนึ่งมัดข้อสองมัดมือสามมัดตีน อันนี้โบราณพระกับ ให้มัดได้นี่ ความหมายทางโลกหันย่านมือมัน ยกขึ้นจากจีนา ย่านตีนมันออกไปคนละทาง ย่านหัวมันเงื้องขึ้น คือหลวงตาไปงานศพบางงาน แต่แต่สมัยบ่มี เม่นผล เบิ่งไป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 รถไฟใหม่ไปใหม่ไปรถ <coughs> เสื้อขาดบัดนี้ อันฝ่ายผูกเมื่อผูก อันหันขาด ขาซี่ขึ้นบัดนี้ทั้งสองขายกขึ้น หัวก็เงื้องขึ้นบัดนี้ โอ้ยเป็นตะเบิงคืออย่างเนี่ย บัดนี้บางคน นอแม่ใหญ่หนึ่งแถวบ้านเฮาเนี่ยล่ะเราเป็นโรค มะเร็งไปเยี่ยมแล้วแล้วเราเปิดให้เบิ่งอยู่ท้องน้อยแล้วนี่ มันเป็นอยู่หม่องนี่แหละขน้อยเพิ่นว่าโรคเพิ่นว่า บัดนั้นไปเผาศพแล้วที่มันบ่ทันได้มีเม่นเนาะ พอไฟลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลดลดอันโล่งเพิ่นโล่งไม่อัด มันใหม่แล้วมันก็ ยุบลงบัดนี้เห็นแต่คนโคโลอยู่บัดนี้ แล้วไฟไหม้เข้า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 เสื้อผ้าก็เบิดออกไปบัดนี้ไฟก็ไหม้หนังเล่าบัดนี้ ไหม้ไปไหม้มามาไหม้หม่องเราสี่นั่น กำลังเบิ่งอยู่จ้องเบิ่งอยู่จังซี่เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งไปเบิ่งมาโลด บ่ทันได้โดนแหม มองแล้วสิให้หลวงตาเบิ่งนั่น แตกปูออกมาน้ำพุ่งออกมาบ่แท่งหนึ่ง ว้าย หลวงตาว่า จังซี่เป็นต้นคนตายเลยเป็นนั่นนั่น เพราะฉะนั้นเพิ่นมัดสามเปาะไว้นั่นเพื่อประโยชน์นี่ไฟโลก แต่ภาษาธรรมะนั่นเพิ่นว่าจังได ปุตโตคีเวโซ่ที่ไร้สายเส้นที่หนึ่ง คือลูกรัดที่คอพ่อคอแม่ ใครไม่ลูกแล้วหายใจยากว่าซั่น เทิงห่วงเทิงหักเทิงแพง ย่านลูกเจ็บลูกป่วยย่านลูกตายย่านลูกบ่ดิบบ่ดีย่านลูกอหย่างต่างๆสารพัด ห่วงลูกเหมือนเชือกผูกคอ เพิ่นว่าปุตโตคีเวโซจะไร้สายเส้นที่หนึ่งรัดที่คอขาดยากคือลูก บัดนี้เส้นที่สองบัดนี้ เส้นที่สองไม่หยัง หัตถปาเถ โซ่ที่ไร้สายเส้นที่สองคือสามีภรรยา ผูกมัดที่มือ คันมีผัวก็ดีมีเมียก็ดีก็ มัดมือไว้ จังสินะ ห่วงกันบ่แม่นอันอื่นดอกเมียก็ห่วงผัวผัวก็พระห่วงผัวก็ห่วงเมีย เห็นบ่ เพิ่นก็เลยมัดที่มือเป็นปริศนาธรรมไว้ บัดนี้ข้อที่สามทนังปาเท โซ่ที่ไร้สายเส้นที่สามคือ ทรัพย์สินเงินทอง แก้วแหวนบ้านเรือนไร่นาเป็นต้น รัดที่เท้า ก็เลยไปใส่มาใส่บ่ได้ค่าเฮือนค่าซ่านค่าบ้านค่า รถค่าเรือค่าเงินค่าทองค่าหันค่านี่ อันนี้โบราณเป็นปริศนาเวลาคนตาย เพราะฉะนั้นเฮาไปเห็นแต่ละบ่อนเพิ่นจังให้ เป็นหยังจังให้ ไปล้างหน้าอยากให้ไปปลงธรรมสังเวชให้พระเจ้าพระสงฆ์ปลง นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ล้างหน้าซะก่อน ความหมายทั้งโลกกับเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ให้ดูแลกัน ขนาดตายแล้วยังล้างหน้าให้อยู่จังสินะความหมายโลก แต่ความหมายทางธรรมมัน อยากให้พระเจ้าพระสงฆ์นั้นได้ปรงธรรมสังเวช พิจารณาถึงชีวิต อยากให้ผัวเห็นเมียเวลาเมียตายเป็นแนวใด อันเคยหักเคยแพงเคยเงาเคยงามสวยงาม เวลาตายแล้วเป็นแนวใด อยากให้เมียน่ะเห็นผัว แต่ผัวมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนที่บึกบึนเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนที่งดงาม บัดผัวตายแล้วเป็นจังใด ให้เมียได้เบิ่ง ให้พ่อแม่ได้เบิ่งลูกให้ลูกได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ ปู่ย่าตายายก็ได้เบิ่งหลาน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 ได้เบิ่งเบิ่งปู่ย่าตายายคันตายแล้ว มันจังสิเกิดธรรมสังเวช อันนี้กรรมฐานทั้งเบิดนี่ บ่แม่นแนวอื่นใด อันที่ไปงานศพนั่นมีแต่ปริศนาธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าประสงค์เห็นจังสันแล้วกันโอปนิโกน้อมมาใส่ตน สักวันหนึ่งเราก็จะเป็นเหมือนท่านพระว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นให้พิจารณาจังซี่ คันเว้าคือหลวงตาเทศน์ เมื่อวีซ่าใครหมดก่อนคนนั้นก็กลับก่อน คือตาย เพราะฉะนั้นถ้าไปงานศพแต่ละงานนั้น เฮากระปงธรรมสังเวชคือเว้านี่เด้อ ที่เพิ่นผูกสามเปาะเนี่ยก็คือ ห่วงลูกห่วงผัวห่วงเมียห่วงทรัพย์สินเงินทอง วานเข่าตกแตกวันอัตภาพร่างกายนี่ตายแล้วมันบ่มันบ่ไปเกิดอีก มันตายแล้วคือเข่าเข่าขัวแล้ว จังสินะ อันนี้ปริศนาธรรมของ งานศพ เมื่อผู้ใดไปไปงานศพแล้วบัดนี้ หลวงตาก็เลยเว้าให้ฟังอยู่เป็นประจำประจำว่า วีซ่าท่านหมดก่อน กลับก่อนซะ เดี๋ยวฉันจะตามท่านไป เห็นบ่ ชัดเจนบ่ธรรมะ คันพ่อตายกับคุณพ่อวีซ่าพ่อมาก่อนกลับก่อนนะคุณพ่อนะเดี๋ยวลูกๆจะตามไป คันลูกตายก็โอ้ลูก ทุกชีวิตก็มาต้องตายนะลูกนะ วีซ่าลูกมาก่อนกลับก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อแม่จะตามไปไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเป็นทุกข์ เห็นบ่ คันผัวตายก็คือกันพ่อวีซ่าพ่อมาก่อนกลับก่อนนะนะพ่อนะเดี๋ยวแม่ตามไปเมียเบิดก่อนก็ว่าคือกันพี่น้องเบิดสุขุสุคนก็คือกัน แม้ราชาสวรรคต เราก็ปรงธรรมสังเวชว่าโอ้ พระองค์ วีซ่าพระองค์หมดก่อนกลับก่อนนะพระองค์นะ เดี๋ยว ข้าพุทธเจ้าจะตามไป เห็นบ่ เพราะฉะนั้นงานศพนี่จึงเป็นงานที่สำคัญ สำคัญ บ่แม่นงานเล่นบ่แม่นงานอย่างในงานศึกษาธรรมโดยตรง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า นะมียะมานัง ธนะมันเวติกินจิ ทรัพย์ สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ ทรัพย์สักนิดหมายถึงร่างกายเฮานี่ก็แม่น ไปไสบ่ได้เพราะมันเป็นสมบัติโลกมนุษย์ที่บอกให้ฟัง เมื่อพวกเฮาทั้งหลาย เข้าใจในพุทธพจน์บทนี้แล้วเราจะทำยังไง ยังมีพุทธพจน์พุทธเจ้าแต่ไว้ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิท่าหงติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นคุณโยมบรรเพ็ญชัยวงศ์ พร้อมครอบครัวประเทศสวีเดน เมื่อถึงคล้ายวันเกิดก็ระลึกถึงพระคุณของแม่ คือคุณแม่ประณีพลเยี่ยม อุทิศบุญกุศลไปให้แม่แม้ท่านตายแล้วก็ตามพ่อตายแล้วก็ตาม อุทิศบุญกุศลไปให้ เพราะสิ่งอื่นๆไม่สามารถติดตามบุคคลตายไปได้ นอกจากบุญกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายก็เข้าใจจังซี่แล้วก็เลยเฮ็ดบุญอยู่บ่อยๆ เฮ็ดบุญอยู่เรื่อยๆเฮ็ดบุญอยู่บ่หยุดบ่เซา เฮ็ดคู่มือคู่มือแล้วก็น้อมมาบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ คือ มหาพงษ์มหาเต๋าแล้วก็ครูบาอาจารย์พาถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้เบิดโลก เพราะว่าสัตว์โลกนี่เป็นญาติพี่น้องกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า ไม่เคยเป็นญาติกันไม่มี อาจจะญาติห่างๆอาจจะญาติถี่ๆก็ได้ คันยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ สามีภรรยาจังซี่ เคยอยู่ร่วมกันมาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส เมื่อเคยอยู่ร่วมกันมาบัดนี้ เมื่อมาสู่โลกมนุษย์กรรมจัดสรรให้ไปเกิดคนละ อำเภอคนละหมู่บ้านคนละตำบลคนละจังหวัด บางทีคนละประเทศ เห็นบ่ สาวงามในโลกมีมาก ชายงามในโลกก็มีมาก แต่ว่าถ้าผู้ใดไม่เคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมา และเป็นญาติที่ห่างๆมันก็เฉยอยู่ แต่ถ้าเป็นเคยร่วมบุญกุศลกันมาถี่ๆใกล้ๆกัน พอเจอกันเท่านั้นเอง บุพเพสันนิวาสเคยทำบุญร่วมกันมาในการก่อนจัดสรรให้ เห็นปุ๊บก็ชอบปรับโหลดเห็นบ่ ชายงามในโลกมีมากมาย แต่สู้พี่ไม่ได้พุนน่ะ เห็นบ่ สาวงามในโลกมีมากมายแต่สู้ น้องไม่ได้ เห็นบ่ คือกันกับบางคนว่านั้น เห็นผู้สาวหูหนวก หูหนวก โอ้ยมันปากกึกไหม ปากกึก เว้าบ่ได้นะ อันหมอหันเลยว่า ผมสิเอาผู้นี้แหละครับมันจังด่าผมบ่ได้เพิ่นว่า เงิดบ่ เห็นบ่ กรรมจัดสรรให้คักปานนั้นเด้ เอาผู้นี้แล้วมันจังด่าบ่เป็น <laughs> เห็นบ่นี่มีเบิดได้นี่ อันนี้หันเว้ามันฟังว่าทุกคนไม่เคยเป็นญาติกันไม่มีในโลกพุทธเจ้าเพิ่นตรัสแต่ว่ามันญาติห่างญาติถี่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแต่ละเถื่อจึงอุทิศส่วนกุศลให้เบิดโลก แต่ครูบาอาจารย์เป็นผ้าวานี่ก็ดี ญาติโยมผ้าวาก็คือกันตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายมันก็เบิดโลกนั่นแหละ นอกจากพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายใกล้ชิดเบิดแล้วก็ เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรพุ่น ยังมีอีกตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายเห็นบ่เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตา อนุโมทนา ปรารภธรรมะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมวันเพ็ญ ชัยวงศ์เนาะอยู่เทพสวีเดนทำบุญบ่อยๆครั้งนี้ก็โอนปัจจัยมาหนึ่งหมื่นบาทเพื่อถวายสังฆทาน และอุทิศส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะคุณแม่ปณีพลเยี่ยม หลวงตาก็เลยนำพุทธพจน์ ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้มาปรารภ เพื่อโสดสงองค์ศรัทธา แก่ญาติแก่โยมทุกๆฝ่ายเพื่อจะได้เข้าใจในธรรมะ สรุปสั้นๆว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทุกคนจะมาสู่โลกมนุษย์อาศัยบุญ ทุกคนจะจากมนุษย์ไปสวรรค์พรหมโลกก็อาศัยบุญ ถ้าไม่มีบุญแล้ว มีบาปเกิดนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน จะรู้หรือไม่รู้ก็ไปตามกฎแห่งกรรมนั้น จะทราบหรือไม่ทราบ ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้น กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม น่าคิดบ่เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดบุญคู่มือคู่มือสิ จึงว่าหลวงตาโลดอิ่มอกอิ่มใจนำเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีโดยเฉพาะคุณโยมบรรเพ็ญชัยวงศ์ พร้อมครอบครัวที่ประเทศสวีเดนเป็นต้น ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเกิดเป็นสมาธิฐิบุคคล มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ญาติเป็นต้น หลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระสมเด็จพระนางเจ้า